พื้นที่ถ้าเป็นบริเวณรอบนอกทั้งหมดนะฮะพื้นที่มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามไร่นะครับแต่ว่าภายในตัวอาคารที่พื้นเป็นพื้นที่ใช้สอยเนี่ย เลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรครับ
ใหญ่ที่สุดในโลกชนะโรมาเนียแล้วก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ รองจากเพนตากอนของอเมริกานะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกรัฐสภานี่ใหญ่มาก แล้วก็มี ข่าวลือเรื่องลี้ลับต่างๆนานานู่นนี่จริงไหมพี่ สวัสดีครับ Sanook .com นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชมสัปปายะสภาสถาน หรือว่ารัฐสภาของไทยนะครับภาษาสื่อเขาเรียกกันว่าสภาหมื่นล้านหมื่นล้านยังไงอลังการแค่ไหนวันนี้เรามีไกด์กิตติมศักดิ์นะครับคุณสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเลขานุการสภาผู้แทนราษฎรนะครับพาเราเที่ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สมบูรณ์ฮะ
สวัสดีครับ
ตรงนี้ตรงจุดที่เรายืนอยู่เราจะเห็นมุมด้านหลัง สีทองทอง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
เครื่องยอดทองคำ
อืม
นะครับ
ครับ
เป็นการออกแบบตามความเชื่อตามหลักของไตรภูมินะครับว่าที่นี่ก็คือเขาพระสุเมรุ
อืม
เป็นที่สิงสถิตของเทพเจ้าที่พี่น้องประชาชนให้การเคารพนับถือ
อืม
ใน ความคิดของการออกแบบก็คือจะประดิษฐานพระสยามเทวาธิราชนะครับบริเวณเครื่องยอดทองคำลงมาเราจะเห็นต้นไม้สามชั้นนะชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดเนี่ย
ครับ
นี่คือต้นมะกอกน้ำซึ่งการออกแบบเพื่อที่จะได้
อ่า
ให้มีความผูกพันกันระหว่างเจ้าพระยา
ก็คือเป็นน้ำ
ก็คือกรุงเทพแล้วก็ชื่อของที่นี่ก็คือบางกอกก็คือ
อืม
ต้นมะกอกน้ำระหว่างความเชื่อนะครับตามตามคติของของไตรภูมิรวมถึงเทคโนโลยีของการออกแบบรัฐสภาด้วย การก่อสร้างที่ถือว่าเป็นรัฐสภาที่ ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยเจตนาของสถาบันนิติบัญญัติซึ่งสถาบันนิติบัญญัตินี่มีอาคารรัฐสภาทั่วทั้งประเทศมีที่นี่แห่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในการก่อสร้างทั้งหลายเป็นการออกแบบเพื่อใช้ประโยชน์ให้เกิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด
คนที่จะมีความรู้เรื่องนี้ดีเลยก็คือท่านผอ.อรุณผอ.สำนักรักษาความปลอดภัยของรัฐสภาถูกไหมครับงั้นเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผอ.มาให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงครับผอ.ครับเรียนเชิญครับ
ใช่ครับ ขออาจารย์ครับ สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยว
เขาออกแบบมาให้บริเวณรอบๆอาคารรัฐสภาทั้งหมดจะเป็นพื้นที่สีเขียวถ้าเราดูจากด้านหน้าก็จะเห็นได้ว่ารัฐสภาเราไม่มีรั้วเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้ามาใช้พื้นที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรี
อืม
มีส่วนร่วมกับระบอบประชาธิปไตยได้อย่างเต็มที่ตรงบริเวณสี่แยกนี้ก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณสองไร่ ซึ่งเราเรียกว่าลานประชาชน
ตลาดประชาชน
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มายื่นราวร้องทุกข์กับ ผู้แทนของเขา
มันเอาแนวคิดมาจากสมัย
ค่ะ
สุโขทัยเลยนะบริเวณดงตาลเนี่ยลานประชาธิปไตยเนี่ยสมัยก่อนนี่ก็พ่อขุนรามคำแหงนะครับ ก็เปิดให้เป็นที่พี่น้องประชาชนมาร้องทุกข์ได้
ประชาชนสามารถเดินทะลุโดยที่ไม่ต้องเข้าในตัวอาคาร
อืม
เดินทะลุด้านล่างแล้วก็ไปโผล่ด้านหลังก็จะเป็นบ่อปลาอานนท์แล้วก็ไปโผล่สนามด้านหลังริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้ก็คือประชาชนลงมาจากข้างล่างที่เรายืนกันอยู่เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เดินลงมาตรงนี้มาเสร็จปุ๊บจะมาเจอพิพิธภัณฑ์ตรงนี้
ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปรเจ็ดที่นำมาจากรัฐสภาอู่ทองแล้วก็ก่อสร้าง
ด้านหน้าจะก็จะเป็นองค์ใหม่ครับ
รเจ็ด ใหญ่สี่เท่าของขององค์เดิมเพื่อประดิษฐานไว้ด้านหน้า
พื้นที่ถ้าเป็นบริเวณรอบนอกทั้งหมดนะครับพื้นที่มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามไร่นะครับแต่ว่าภายในตัวอาคารที่พื้นเป็นพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรครับ
ใหญ่ที่สุดในโลกชนะโรมาเนียแล้วก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่รองจากเพนตากอนของอเมริกานะ ด้านซ้ายของเจ้าพระยานี่นะ
ครับ
จะเป็นที่ทำงานของ สมาชิกวุฒิสภา
ครับ
ก็จะมีห้องประชุมใหญ่ก็คือห้องพระจันทราด้านขวาก็จะเป็นที่ทำการของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ก็จะมีห้องประชุมใหญ่ก็คือห้องสุริยันที่นี่ก็จะเป็น ห้องประชุมของสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ที่ประชุมของรัฐสภา
อันนี้เราคุยกันเองแบบชาวบ้านเช้าสุดที่พี่สมบูรณ์เข้ามาทำงานเคยเข้ามาเช้าสุดกี่โมงแล้วออกเย็นสุดกี่โมงฮะ
ผมมาเช้าสุดประมาณตีห้ากว่าๆ
ดึกสุดที่ออกนี่ออกกี่โมงพี่
ตีสองตีสามประชุม
โอ้เกือบน็อกรอบเลยนะฮะเกือบน็อกรอบเลยแล้วเจออะไรบ้างไหมในกลางคืนเงียบๆมืดๆเนี่ยพี่
นะครับ ครับ ก็เจอ เอ่อเจ้าหน้าที่สภา
<laughs>
เจอสมาชิกที่ต้องมีมีประชุมอยู่เช่นเดียวกัน และโดยเฉพาะประธานสภา
อืม
ขยันมากครับ
เจอบนบัลลังก์ตลอดเวลา
มาทำงาน แล้วก็ ทำงานตลอดเวลาครับ
พวกเราอย่ารีบกลับนะครับอย่ารีบกลับอย่ารีบกลับนะครับ
ตรงนี้เราเรียกว่าไข่แดงครับคือส่วนที่สำคัญสำคัญจะอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่ชั้นสามชั้นสี่ก็จะเป็นห้องประธานกรรมาธิการชั้นห้าชั้นหกก็จะเป็นที่ประธานกรรมาธิการของทางฝั่งสวนี่เป็นจุดส่วนกลางขึ้นไปจนถึงเครื่องยอดข้างบนครับถ้าเราสร้างเสร็จแล้วนะฮะ
อ่าฮะ ครับ
บริเวณนี้จะเป็นน้ำทั้งหมดเลยแล้วลักษณะจะมีการทำความสะอาดคือน้ำจะล้นลงรูนี้
อ๋อ
ลักษณะคล้ายๆกับเป็นสระว่ายน้ำแต่ว่าไม่ได้ใช้คลอรีนนะจะเป็นใช้ระบบเกลือพอน้ำล้นเข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็จะไปกรองด้านล่างแล้วก็จะปล่อยออกตามรู ตามรูขึ้นมาเต็มเหมือนเดิม
อ๋อ
อันนี้ออกแบบมาเพื่อให้เป็นเหมือนกับมีน้ำหล่อเลี้ยงแต่ไม่ได้เพื่อเลี้ยงปลา
เป็นการหล่อเย็นห้องทำงานคุณชวนให้อากาศมันเย็นอยู่เสมอ
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราออกแบบนะฮะให้ลม
ครับ
ลมเนี้ยทะลุลงล่างแล้วจะ
อ่า
ผ่านไปจนถึงฝั่งนู้นได้เลยนะครับลมจะเข้า ตรงช่องเมื่อสักครู่นี้ที่เราเดิน
อ๋อ
แล้วทะลุขึ้นไปถึงด้านนู้นนี่คือลมที่จะพัดเข้า
ก็คือให้มันอากาศมันถ่ายเท
ถูกครับเราส่วนหนึ่งก็คือเราเน้นเป็นอาคารประหยัดพลังงานครับเขาบอกแต่เพียงว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่า เป็นมีเป็นมีปลาอานนท์
ครับ
เป็นเป็นความเชื่อ
ครับ
ความเชื่อเกี่ยวกับทางไตรภูมิว่ามีปลาอานนท์อยู่อะไรประมาณนั้นนะเลยออกแบบให้มีสัญลักษณ์
อืม
แล้วก็เอามารวมกันเพื่อให้ ประชาชนได้เดิน แล้วก็บริเวณนี้ออกแบบมาเพื่อให้เหมือนกับเป็นจัดงาน สำคัญสำคัญตามประเพณีเช่นลอยกระทงเป็นต้น
ตามแบบน่าจะมีการส่งมอบกันในปีหน้าคงเสร็จสิ้นทุกขบวนการนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะมาใช้สภาแห่งนี้ตามรูปแบบตามแนวคิดที่เขาออกแบบไว้ ไม่ว่าจะเข้ามาพบสมาชิก ไม่ว่าจะมายื่นเรื่องราวร้องทุกข์ หรือแม้กระทั่งเข้ามาศึกษาหาความรู้ที่นี่ แล้วก็มาท่องเที่ยว
อืม
พักผ่อนที่นี่นะครับ สามารถที่จะ มาเดินเที่ยวเจ้าพระยา สามารถจะเคารพสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่
อืม ก็ตรงตามคอนเซปต์เลยถ้าของการออกแบบสัปปายะสภาสถานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณพี่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผอ.อรุณนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าสภาเสร็จแล้วปีหน้าได้มาใช้พื้นที่แล้วมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ